สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้เช่นเคยนะสำหรับแนวทางฮานอยนะฮะ ก็ยังใช้ชุดเดิมอยู่นะครับชุดนี้นะ น่าใช้ยาวนะครับ กระชับดีนะฮะ สั้นกระชับนะฮะดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีรัฐบาลลาวด้วยนะ เลขของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้ย่อมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เราไล่ดู <coughs> เลยว่าเข้าหลุดตรงไหนนะครับ หกเก้าแปดเก้าหกนะ หกเก้าแปดเก้าหกอันนี้ไม่เข้านะครับ เก้าแปดเนี่ยครับ เลขเด่นของเมื่อวานนะมาออกวันนี้นะฮะ ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองอันนี้ก็ไม่มีนะครับ ห้าแปดศูนย์สองสองนะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ ห้าแปดอยู่ข้างหน้านะฮะ เขามาอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> อยู่ตรงนี้นะครับเก้าแล้วก็แปดนะครับ เก้าแล้วก็แปดนะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองไม่มี ห้าแปดศูนย์สองสองแปดศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่รัฐบาลลาวหนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดห้าอยู่ไว้เบื้องนี้เลยครับเนี่ยหนึ่งแปดห้า เจ็ดหนึ่งข้อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้าแปดตรงนี้นะครับ ได้ชุดเดียวนะ เข้าตัวเดียวนะฮะ ไปเข้ารัฐบาลลาวสุดท้ายเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูของวันนี้นะฮะ วันนี้ตัวเลขจับไม่ได้นะครับ ซึ่งปกติเราหา ตัวชนไม่มีนะเลยใช้ชุดนี้แทนนะครับ ชุดนี้นะฮะเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง แล้วก็เด่นที่เลขหกตัวนี้นะฮะดึงออกมานะครับ ก็จะเป็นวิ่งที่หกเจ็ดแปดนะครับตัวเน้นอ่า ไม่มีนะครับตัวเน้นวันนี้นะ นี่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะ นะท่านที่มอง ในชุดใหญ่นะผมย่อให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้หมดเลยนะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนใครที่ ติดตามชุดขยันอยู่ชุดขยันก็ใช้ชุดนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะแปลงตัวเลขให้ดูนะ ชุดขยันใช้ชุดนี้นะครับก็เป็นมีสาม มีสี่ มีเจ็ด ไม่มีเจ็ดมีเก้า มีเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก นะครับถ้าชุดขยันเดิมก็จะเป็นเลขชุดนี้นะฮะ <coughs> ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดไม่เกินยี่สิบเอ็ดตัวชุดขยันมี